สวัสดีค่ะ วันนี้เฟื่องฟ้า Channel ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเขื่อนลำนางรองนะคะ เขื่อนลำนางรองก็อยู่จังหวัด บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศเขื่อนด้วยกันนะคะ นี่นะคะเขื่อนลำนางรองก็ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองห้าสองสาม นะคะ แล้วเสร็จก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะคะ สามารถกักเก็บน้ำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ พื้นที่ที่ได้รับประโยชน์ก็ หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบ ไร่นะคะ นี่ก็จะเป็นวิวแม่น้ำภูเขาเนาะ ลมพัด เย็นๆ บรรยากาศสดชื่นค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศสดชื่นค่ะ นี่ก็ครั้งแรกอีกแล้วค่ะ <laughs> ก็ได้ไปที่ใหม่ๆ ก็จะถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นะคะ ผ่านหลายรอบอยู่นะคะ แต่ว่าก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้มาเที่ยวชมบรรยากาศสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศธรรมชาติค่ะนี่โอ้ น้ำสีเขียวมากเลย นะนี่นะคะ ทำไมน้ำมันไม่รู้เหมือนกันทำไมน้ำมันเป็นเขียวๆขุ่นๆนะคะ อย่างนี้นะบรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวเดินชมไปด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ ริมน้ำเนาะ โอ้
เฟื่องฟ้า Channel นะครับถ่ายรูปเพลินเลยครับดู
<laughs>
ไหลเขื่อน
สวยมากเลย นั่นก็นิคมออนทัวร์ค่ะ
เลาะไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศของเขื่อน
ก็มาเที่ยวด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสถานที่พักผ่อนได้ นะคะเพื่อนๆ วันหยุดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะพาพ่อแม่มาเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติได้นะคะ ตรงนู้นนะคะ นั่นก็จะเป็นจุดที่นั่งทานอาหารนะคะ มาปิกนิกค่ะ ชมบรรยากาศธรรมชาติเนาะ วันหยุดมากับครอบครัวนะคะ นี่ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ เผื่อมีโอกาสได้มาเที่ยวชมนะคะ หรือว่าโอกาสที่ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็แวะมาเที่ยวชมกันนะ เนี่ย นี่นักท่องเที่ยวก็มีเรื่อยๆนะคะ ก็มีเยอะอยู่เนาะ นี่ก็จะมาเป็น ทั้งเด็กๆทั้งครอบครัวก็มีค่ะ เออ โขดหิน น่าถ่ายรูป <laughs> ขึ้นไปได้ไหมเนาะ อยากลองขึ้นดูดิ เออ เออ ขึ้นได้อยู่นะคะ อืม อืม โอ้ ถ่ายรูปสวยเลยค่ะ ขอถ่ายรูปก่อนนะคะ <laughs> นี่นะคะ เฟื่องก็ยืนบนโขดหินถ่ายให้เพื่อนได้รับชมกันนะคะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ เผื่อเพื่อนๆสนใจอยากมาเที่ยวเนาะ บรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ มุมอย่างนี้นะ อืม ยืนบนโขดหินนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เผื่อใครๆอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบเฟื่องบ้างนะคะ ก็มาเที่ยวกันนะคะ คลิปนี้ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากค่ะ คลิปนี้เฟื่องก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศเขื่อนลำนางรองนะคะ ที่ถนนโนนดินแดงนะคะ จังหวัด จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆนะคะ เพื่อนๆบรรยากาศธรรมชาติริมแม่น้ำนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมช่องเฟื่องฟ้า Channel นะคะ